ก็รถสวยราคาถูกจับต้องได้
ครับ
แนะนำให้มาที่นี่
เนี่ย สวัสดีค่ะ ลูกค้า ซัน ออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ ซัน ออโต้เซ็นเตอร์สาขาพัทยานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันหน่อยว่า ลูกค้าอยู่ที่ไหน อยู่ไกลไหม แล้วดูรถที่ ซัน ออโต้เซ็นเตอร์ดูยังไงนะคะลูกค้าค่ะ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อครับผมชื่อเบสครับผม
ชื่อน้องเบส
ครับ
ทำงานอะไรอยู่ครับ
อ่าปั๊มน้ำมันครับ
ทำปั๊มน้ำมันทำอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ่าหนองมนครับผม
หนองมน หนองมนมันอยู่ไกลไหมนะ อยู่ไกลอยู่ใช่ไหมคะ
ไกล ไกลมากครับ
แล้วได้ดูรถยังไงเอ่ย
อ่าดูผ่านเฟซครับผม
ดูผ่านเพจร้านเนี่ยใช่ไหม
ครับ
แล้วรถสวย
สวยครับ
ก็เลยยื่นเรื่องเลย
ใช่ครับราคาถูก
อ่า ราคาถูกด้วย
ครับ
แล้วทำเรื่องยากไหมครับ
อ่าไม่ยากครับ
ไม่ยาก ทำเรื่องง่ายๆ
ครับ
ซื้อคนเดียวเลยใช่ไหมคันนี้
ซื้อคนเดียวครับ
แล้วมาดูรถตัวจริงรถสวยถูกใจไหมคะ
สวยครับถูกใจ
สวยถูกใจเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วบริการเป็นยังไงบ้างพวกพี่บริการดีไหม
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อกี้รับรถกับเฮียซันเจ้าของร้านเองเลยเนาะ
ครับ
เฮียอธิบายละเอียดชัดเจนไหมครับ
ชัดเจน
มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจไหม
อ่าไม่มี
ไม่มีเนาะ โอเค มีโอกาสจะแนะนำเพื่อนมาซื้อรถกับพี่บ้างไหม
อ่า ก็รถสวยราคาถูกจับต้องได้
ครับ
แนะนำให้มาที่นี่
เนี่ย อ่ามาเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ วันนี้อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถสวยๆเนาะพี่น้องอย่าลืมเข้ามาหาเรานะคะ อยู่หนองมนเราก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะไปเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยเนาะรับรองว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนี่รถสวยถูกใจตรงปกแน่นอนค่ะ วันนี้นะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันหน้าค่ะ สวัสดีครับ